คำปรารภ หนังสือเล่มนี้รวบรวมเอาคำถามคำตอบจากคอลัมน์เตรียมเสบียงไว้เลี้ยงตัว ในนิตยสารบางกอกรายสัปดาห์ ตั้งแต่ฉบับที่ สองพันสี่ร้อยสามสิบสอง จนถึงฉบับที่ สองพันสี่ร้อยสี่สิบสี่ โดยได้ผนวกเอาบทส่งท้าย คือบัญชีที่ไม่มีใบเสร็จเข้าไว้ด้วย เตรียมเสบียงไว้เลี้ยงตัว เกี่ยวเนื่องโดยตรงกับหลักกรรมวิบาก ซึ่งผมอยากให้ทุกคนมองใหม่ว่าไม่ใช่ลิขสิทธิ์ของพระพุทธศาสนา แต่เป็นกฎกติกาเป็นข้อเท็จจริง เป็นกลไกขับเคลื่อนทางธรรมชาติ ให้เกิดรูปชีวิตแบบต่างๆ ดังที่เราเห็นประจักษ์กันอยู่ทุกเมื่อเชื่อวัน พระพุทธเจ้าท่านเพียงเปิดเผยให้ทุกคนรู้ตาม และรู้ทั่ว รู้ครบมากที่สุด เท่าที่จะเป็นไปได้ ตามฐานะของพระองค์ ที่เป็นผู้มีญาณอย่างรู้เหนือใครๆ หลักกรรมวิบากเป็นเรื่องพูดกันมานาน ก่อนหน้าที่พระพุทธเจ้าจะทรงสถาปนาพุทธศาสนาขึ้นตั้งมั่นในโลกนี้ ก็มีเจ้าลัทธิและศาสดาต่างๆ สอนเรื่องผลแห่งการกระทำเช่นกัน เงื่อนไขแห่งกรรมวิบาก เป็นอย่างไรก็สุดแต่จะปรุงแต่งกันไป เช่น สอนว่าทำกรรมโดยสวดมนต์บทนั้นบทนี้แล้วจะได้ไปสวรรค์ ไม่ต้องลงนรก ไม่ต้องกลับมาเป็นมนุษย์ให้ลำบากอีก อย่างนี้ก็มี และยังมีมาถึงปัจจุบัน บางคนอาจเห็นเป็นเรื่องตลก แต่คนจำนวนมากยังคงเห็นเป็นจริงเป็นจัง นั่นก็เพราะไม่ศึกษากฎแห่งกรรมวิบาก ในแง่ของการคิด การพูด การกระทำ แต่ไปเลื่อมใสกรรมวิบาก ในแง่ของพิธีกรรมศักดิ์สิทธิ์ หรือในแง่ของการปฏิบัติตามเคล็ดลางเสียมาก ชาวพุทธให้ความเชื่อถือพระพุทธเจ้าว่ารู้หมดและรู้จริง และมีเหตุผลสนับสนุนความเชื่อที่แข็งแรง นั่นคือ เมื่อทำชีวิตให้สอดคล้องกับคำสอนของพระพุทธเจ้าแล้ว ผลสุดท้าย แม้ไม่รู้หมดเหมือนพระองค์ท่าน แต่อย่างน้อยก็ได้รู้ความจริงในขอบเขตอันพึงมีพึงได้ เช่น สามารถมี จุตูปปาตญาณ ดังที่พระศาสดาทรงตรัสยืนยัน คือ ภิกษุนั้น เมื่อจิตเป็นสมาธิบริสุทธิ์ผ่องแผ้วปราศจากกิเลส เครื่องเศร้าหมอง ตั้งมั่นไม่หวั่นไหว มีความอ่อนควรแก่งานดีแล้ว ย่อมโน้มน้อมจิตไป เพื่อรู้จุติและอุบัติของสัตว์ทั้งหลาย เธอสามารถเห็นหมู่สัตว์ที่กำลังจุติ ในวงเล็บตาย กำลังอุบัติ ในวงเล็บเกิด ไปสู่สภาพเลว สภาพประณีต มีผิวพรรณดี มีผิวพรรณทราม ได้ดี ตกยาก ด้วยทิพยจักษุอันบริสุทธิ์ ล่วงจักษุของมนุษย์ ภิกษุย่อมรู้ชัด ซึ่งหมู่สัตว์ผู้เป็นไปตามกรรม เห็นว่าสัตว์เหล่าหนึ่งประกอบด้วยกายทุจริต วจีทุจริต มโนทุจริต ติเตียนพระอริยเจ้า เป็นความเห็นผิด ยึดถือการกระทำด้วยอำนาจความเห็นผิด เบื้องหน้าแต่ตายเพราะกายแตก เขาย่อมเข้าถึงอบายทุคติ วินิบาต นรก ส่วนสัตว์อีกเหล่าหนึ่งประกอบด้วยกายสุจริต วจีสุจริต มโนสุจริต ไม่ติเตียนพระอริยเจ้า เป็นความเห็นชอบ ยึดถือการกระทำด้วยอำนาจความเห็นชอบ เบื้องหน้าแต่ตายเพราะกายแตก เขาย่อมเข้าถึงสุคติโลกสวรรค์ ความสามารถล่วงรู้การจุติและอุบัติของสัตว์ว่าเป็นไปตามกรรมเช่นนี้ เปรียบเหมือนบุรุษผู้มีจักษุ ยืนอยู่บนปราสาท ซึ่งตั้งอยู่ณทางสามแพร่งกลางเมือง ย่อมสามารถเห็นหมู่ชน กำลังเข้าไปสู่เรือนบ้าง กำลังออกจากเรือนบ้าง กำลังสัญจรเป็นแถวอยู่ในถนนบ้าง นั่งอยู่ที่ทางสามแพร่งกลางเมืองบ้าง เขาจะพึงรู้ว่า คนเหล่านี้เข้าไปสู่เรือนเหล่านี้ออกจากเรือน สรุปว่าถ้าปฏิบัติจิตตามที่พระพุทธองค์สอนดีๆ ก็จะได้ผลเป็นธรรมดาประการหนึ่ง คือสามารถรู้เห็นวิธีเกิดตายของสัตว์ทั้งหลายได้ และเป็นการเห็นอย่างชัดเจน เท่าคนตาดีเห็นรูปภายนอก ดังพระพุทธองค์ทรงเปรียบไว้ว่าเหมือนบุคคลยืนในที่สูง เห็นผู้คนคลาคล่ำบนทางเดิน กำลังเข้าออกตามเคหสถานนั่นเอง คนที่มีจิตเห็นผลกรรมเหมือนคนตาดีเห็นรูปนั้น จะแตกต่างจากคนทั่วไปหลายประการ ทั้งวิธีคิด ทั้งการใช้คำพูด และทั้งการประพฤติปฏิบัติตนในอาการต่างๆ อย่างน้อยที่สุด จะไม่เป็นผู้ดูเบาว่านี่แค่กรรมชั่วเพียงเล็กน้อย ทำทำไปคงไม่เป็นอะไรมาก เพราะเขาย่อมทราบชัดว่าเมื่อยอมพยักหน้าให้ความชั่วเพียงเล็กน้อย ผลใกล้เคียงที่สุดของความชั่ว ก็คือความโน้มเอียงที่จะประพฤติปฏิบัติเช่นนั้นอีก หรือมีเครื่องล่อใจทยอยมายั่วยวนให้ปฏิบัติทำนองเดียวกันอีกเรื่อยๆ พอเผลอทำบ่อยเข้าก็ติดเป็นนิสัย แล้วกลายเป็นส่วนเสียอันดำมืดในเราไป แต่คนธรรมดานั้น เมื่อยังไม่อาจปฏิบัติจิตตามแนวทางของพระพุทธองค์อย่างเคร่งครัด ก็เหลือวิสัยที่จะรู้เห็นเรื่องกรรมวิบาก พระพุทธองค์จึงทรงจัดเรื่องกรรมวิบากเป็นอจินไตย คือคิดนึกคาดเดาเอาไม่ได้ ต้องปฏิบัติจนจิต มีจุตูปปาตญาณเสียก่อน จึงแจ่มแจ้ง ไม่สงสัยและไม่ต้องคาดเดาใดๆอีก อยากรู้อะไรก็ดูเอาตรงๆ เหมือนคนตาดี เลือกมองผู้อื่นที่กำลังสัญจรบนทางสามแพร่งนั่นเอง เรื่องวุ่นๆในโลกนี้ไม่มีวันจบ ก็เพราะความเป็นอจินไตยของกรรมวิบากนี่แหละ ตราบใดยังไม่อาจทราบด้วยตาในของตนเอง ก็ยังต้องอาศัยตาในของคนอื่นมาช่วย ซึ่งอย่างมากก็มักเป็นรูปของการช่วยแบบบอกเล่า ไม่หายสงสัยได้เด็ดขาด ว่ากรรมวิบากเป็นเรื่องจริงหรือของหลอกกันแน่ และความสงสัยที่ไม่สิ้นนั้น ย่อมก่อคำถามกับตนเองบ่อยสุด เป็นต้นว่า นี่จริงแน่หรือ เขาหลอกเราหรือเปล่า เชื่อหรือไม่เชื่อดี และอื่นๆ การรวมเตรียมเสบียงไว้เลี้ยงตัวครั้งที่สองนี้ ผมยังตั้งความปรารถนาไว้เหมือนเดิม คืออยากให้ชาวพุทธได้คำตอบที่จะสนองความใคร่รู้ และพัฒนาขึ้นเป็นความอยากศึกษาพระพุทธพจน์ให้แจ่มแจ้งยิ่งยิ่งขึ้นไป เพื่อที่ว่าจะได้คำตอบสุดท้าย คือควรเอาเสบียงใดไปจากโลกนี้ได้บ้าง นอกเหนือไปจากนั้น ยังปรารถนาจะให้ทุกท่านที่ยังกังขาเรื่องกรรมวิบาก ได้เกิดแรงบันดาลใจที่จะขวนขวายพิสูจน์ด้วยตนเอง โดยวิธีที่ไม่ยากจนเกินไป หลักการที่มีอยู่นั้นไม่ยากเกินไป แต่ก็ไม่ถึงขนาดง่าย แค่ทำเล่นสามวันเจ็ดวันรู้ผล ขอเชิญชวนท่านที่เริ่มสนใจ แนวการปฏิบัติจิตตามพระพุทธองค์ ได้ทดลองเข้าอ่านวิปัสสนานุบาล เจ็ดเดือนบรรลุธรรม หรือมหาสติ ปัฏฐานสูตร ได้ที่เว็บไซต์ของผมครับ เมื่อให้เวลากับการพัฒนาประสิทธิภาพของจิตมากพอ ต่อไปคุณจะทราบได้ด้วยตนเองว่าคำสอนเกี่ยวกับกรรมวิบากของพระพุทธองค์นั้น จริงยิ่งกว่าจริงเพียงใด ดังตฤณ ดี ยู เอ็น จี ที อาร์ ไอ เอ็น ดอท ซี โอ เอ็ม กุมภาพันธ์ สี่แปด สารบัญ คำนำ หน้าสาม ตอนที่หนึ่ง จิตหดหู่แก้อย่างไร หน้าสิบเอ็ด ไม่อยากเหลิงจะทำใจอย่างไร หน้าสิบเจ็ด ตอนที่สอง ทำอย่างไรจะได้ดีทุกชาติ หน้ายี่สิบเอ็ด ตอนที่สาม การมีชู้ผิดอย่างไร ถึงต้องลงนรก หน้ายี่สิบเจ็ด จีบแฟนคนอื่นบาปไหม หน้าสามสิบสอง ตอนที่สี่ ทำบุญแบบทุ่มสุดตัวเพียงพอกับการผ่อนส่งกรรมเก่าไหม หน้าสามสิบห้า ตอนที่ห้า ชอบแข่งหรือชอบอวดเบ่ง มีผลกรรมอย่างไร หน้าสี่สิบสาม เอาชีตคนอื่นมาใช้สอนบาปไหม หน้าสี่สิบเก้า ตอนที่หก การตำหนิผู้อื่นถือเป็นบาปเสมอไปหรือไม่ หน้าห้าสิบสาม วิบากชั่วเป็นของใครกันแน่ หน้าห้าสิบห้า ตอนที่เจ็ด กรรมใดทำให้เป็นสัตว์ประเภทต่างๆ หน้าหกสิบเอ็ด ตอนที่แปด อยากศึกษาพุทธให้แตกฉานจะทำอย่างไร หน้าหกสิบเก้า ทำบุญกับพระ ทำไมได้ผลใหญ่ หน้าเจ็ดสิบสี่ ตอนที่เก้า กรรมใดทำให้ประกอบธุรกิจรุ่งเรือง หน้าเจ็ดสิบเก้า พ่อค้าผิดศีลธรรมทำไมร่ำรวย หน้าแปดสิบสาม ตอนที่สิบ จะเอาความคิดสกปรกออกจากหัวได้อย่างไร หน้าแปดสิบเจ็ด การพูดในอินเทอร์เน็ตเป็นบุญบาปหรือไม่ หน้าเก้าสิบเอ็ด ตอนที่สิบเอ็ด การประกวดสวยหล่อจะได้รับผลกรรมอย่างไร หน้าเก้าสิบห้า ถ้าไม่แข่งกับใครจะอยู่ในโลกความจริงได้หรือ หน้าหนึ่งร้อยเอ็ด ตอนที่สิบสอง ทำดีหรือร้ายกับคนคนเดียวกัน ได้ผลเหมือนกันเสมอไปไหม หน้าหนึ่งร้อยห้า แผ่เมตตากับอุทิศส่วนกุศลต่างกันอย่างไร หน้าหนึ่งร้อยเก้า ตอนที่สิบสาม ความฝันกับกรรมวิบากเกี่ยวข้องกันหรือไม่ หน้าหนึ่งร้อยสิบสาม บทส่งท้าย บัญชีที่ไม่มีใบเสร็จ หน้าหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด